ในสุภวระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2567 พวกเราผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษาทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน พร้อมทั้งสถาบันในเครือ วิทยาลัยอาชีวศึกษากรุงเทพธนบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีภูรีกรุงเทพ และโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี ขออำนวยพรให้ทุกๆท่าน พบความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ทั้งในด้านของการประกอบธุรกิจการค้า ในด้านของความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ในพุทธศักราช 2567 นี้ ขอให้พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย มั่นคง มั่งคั่งตลอดไป Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ